สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 106 กูรูทอล์คค่ะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลนะคะ เป็นประจำทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีช่วงเวลาประมาณ 14:30 น.ทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ค่ะ เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการนะคะและวันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาสนทนากันนะคะ กับแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์นะคะอธิบดีกรมสุขภาพจิตค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณปุ๊กแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
โอ้เห็นหน้าคุณหมอแล้วรู้สึกสบายใจไม่เครียดนะคะเพราะว่ายิ้มให้กันแต่ว่าคุณหมอคะในสถานการณ์ตอนนี้นะฮะหลายๆคนบอกว่าตอนแรกก็ยิ้มออกนะฮะช่วงที่บอกว่าเอาละ
ค่ะ
คลายล็อกกันแล้วสถานการณ์ดีขึ้นแต่ปรากฏว่าช่วง 3-4 เดือนหลังเนี่ยเริ่มนะฮะเริ่มวิตกกันแล้วก็บางคนบอกว่า
อา ค่ะ
สิงหาคมเนี่ยอาจจะเพิ่มความวิตกขึ้นอีกเนื่องจากว่าไม่รู้ว่าโควิดมันจะระบาดอีกรอบไหม
อืม ค่ะ
ความเครียดเหล่านี้ค่ะคุณหมอคะกรมสุขภาพจิตเราดูแลเยียวยาประชาชนยังไงคะ
ค่ะก็ต้องเริ่มต้นด้วยการชวนให้ยิ้มสู้กันก่อนแหละนะคะ <laughs> เพราะว่าคำว่ายิ้มสู้ในที่นี้เนี่ยคืออยากจะชวนให้ทุกๆท่านเนี่ยพยายามมองทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยในแง่ของการเรียนรู้มองในแง่ที่ดีไว้ก่อนนะคะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
หลายเรื่องมันเป็นความจริงที่เราหลีกหนีไม่พ้นรวมถึงกรณีของโควิด -19 นี้ด้วยเนาะเราผ่านช่วงที่ยากที่สุดมาแล้ว
อืม ค่ะ
ก็คือการระบาดของสายพันธุ์เดลต้า
อืม
ซึ่งรุนแรงเหลือเกินทำให้ผู้คนเนี่ยป่วยหนัก
ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตกันระดับหนึ่งเลยแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้เป็นแค่ประเทศไทยเป็นกันทั่วโลกละ
ค่ะ
และสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการล็อกดาวน์มันเจ็บปวด
ใช่ค่ะ
มันไม่เพียงแต่ผู้คนจะลดการสูญเสียในเรื่องของชีวิตได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้นแต่มันตามมาด้วยระลอกของการสูญเสียทางเศรษฐกิจมหาศาล
ใช่ค่ะ
ทีนี้เดชะบุญว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เราพอจะรู้ค่ะว่าเจ้าโอมิครอนเนี่ยเขายังค่อนข้างดื้อค่อนข้างซนอยู่ แต่ว่าเขาก็มีความรุนแรงไม่มาก ถึงขั้นที่เราจะต้องไปทำอะไรที่จะต้องจำกัดตัวเองจำกัดโอกาสทางเศรษฐกิจโอกาสการเรียนรู้อื่นๆเพราะฉะนั้นเราคลายล็อกเราเปิดให้นักเรียนเนี่ยไปโรงเรียนซะ
อือฮึ
เราเปิดทุกคนได้ทำงานเต็มที่
ไม่มีล็อกดาวน์แล้วนะคะเออ
ผู้ คนได้ทำมาค้าขายแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องเรียกว่าแลกกันกับการที่เราจะต้องระมัดระวังตัวให้เต็มที่
ค่ะ อือฮึ
ต้องป้องกันไม่ให้เราเนี่ยติดเชื้อแล้วเอาเชื้อไปฝากคนที่เป็น จุดอ่อนเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายเพื่อไม่ให้เขาเหล่านั้นเนี่ยมีการสูญเสียไม่ต้องเจ็บป่วยหนักไม่ต้องเสียชีวิต
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราระมัดระวังตรงนี้ได้ต่อให้อัตราการติดเชื้อมันวิ่งปรุดปรุดปรุดขึ้นไป
ค่ะ
มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเพราะว่าความรุนแรงมันไม่เยอะถ้าเราทำอย่างนี้ได้มันจะลงตัวค่ะ
อืม ครับ คลับคล้ายคลับคลา คุณหมอจะบอกว่าเราต้องรู้ทันความกลัวในใจตัวเองอย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณหมอ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็จัดระเบียบความกลัวนั้นว่ากลัวอย่างสมเหตุสมผล
โอ
ถ้าเป็นความกลัวที่เราป้องกันความรุนแรงได้
้
เราป้องกันเต็มที่
ค่ะ อือฮึ
อย่างเงี้ยเราบอกว่าโอมิครอนมันกระจายได้เร็วมาก แต่มันไม่รุนแรงงั้นถ้าเรา ทำให้กลุ่มเสี่ยงเนี่ยได้รับวัคซีนให้เต็มที่
ค่ะ
แล้วพวกเราเองก็พยายามที่จะไม่รับเชื้อไปแบ่งให้ท่านเหล่านั้น
อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยต่อให้ พวกเราเป็นก็ไม่หนักอะไร และต่อให้กลุ่มเสี่ยงทั้งหลายเนี่ยเป็นความเปราะบาง
อืม
แต่เราก็ได้ปกป้องท่านเหล่านั้นเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นความสูญเสียมันไม่หนัก เมื่อเทียบกับโอกาสที่เราจะสร้างเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไป สร้างรายได้ให้ผู้คน
อืม
แล้วก็สร้างโอกาสในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ยิ้มอย่างสุขุมนะคะ แล้วก็สู้ต่อไปค่ะ
<laughs> อืมค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมใจด้วยว่า
ค่ะ
เอ๊ะ จะเจออะไรบ้างใช่เราเจอโอกาสในการติดเชื้อ
อะฮะ
เราต้องป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ เราเจอกับความยากของความเครียดหลายอย่างที่จะค่อยๆ เรียกว่าหนุนกันเข้ามาเรื่อยๆเช่น
อือฮึ
ปัญหาน้ำมันแพง
โอ้
ค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะคะหรือว่าโอ่กาสทางการประกอบอาชีพที่มันอาจจะลดลง
ใช่ค่ะใช
หลายๆคนอาจจะสูญเสียหน้าที่การงาน
ค่ะ อือฮึ
เรารู้ว่าเรื่องนี้กำลังจะทยอยตามมา
ค่ะ
ตั้งหลักรับเลยค่ะ ตั้งหลักรับด้วยสติ แล้วก็เตรียมการว่าหากสิ่งนั้นนี้เกิดขึ้นกับเรา เราจะทำอย่างไร หากสิ่งนั้นนี้
อืมคิดล่วงหน้าอย่างงั้นใช่ไหมคะเออ
ใช่แล้วค่ะเกิดขึ้นกับคนที่เรารัก คนรอบข้างของเรา
ค่ะ
พวกเขาควรจะทำอย่างไร และเราจะช่วยเหลือพวกเขาได้ยังไงบ้างค่ะ
พอพูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือนี่น่าสนใจนะคะคุณหมอเพราะว่าถ้าอย่างพวกเราเนี่ยฟังท่านอธิบดีฟังคุณหมออัมพรพูดเนี่ยนะคะเรารู้สึกว่า เราเริ่มมีกำลังใจอ้าวเรายิ้มอย่างที่คุณหมอบอกเราคิดล่วงหน้าว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นจะรับมือยังไงนะแต่ในขณะเดียวกันนะคะคุณหมอบางคนเนี่ยที่เขาอาจจะ กลัวมากหรือว่า
ค่ะ
วิตกมากเราก็อยากพูดอยากปลอบใจคราวนี้วิธีที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ฟังอยากให้คุณหมอแนะนำนะว่าการสื่อสารกับคนที่มีความเครียดความวิตกกังวลมากๆเนี่ยจะพูดยังไงให้มัน <tsk> ให้เขารับฟังแล้วเขาก็โน้มน้าวเขาได้ให้เขาดีขึ้นนะคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะน่ารักจังเลย หมอชอบทุกๆคนที่มีความคิดอย่างนี้
อืม
คืออยากจะเข้าไปช่วยเหลือ
อา
จริงๆแล้วความตั้งใจช่วยเหลือของเราเนี่ยค่ะ คือเกราะคุ้มกันให้เราไม่เครียดจนเกินไป อย่างสมมติว่าเราเห็นใครคนหนึ่งมีความทุกข์ใจเราอยากช่วยเหลือเขา
อืม อา
อันเนี้ย
ค่ะ
ทำให้เราแข็งแรงขึ้นขั้นหนึ่งละ เพราะถ้าเราไม่แข็งแรงเราจะเป็นที่ช่วยเหลือของใครไม่ได้เลย
อืมใช่
นะคะ แล้ววิธีการช่วยเหลือนั้นจะทำยังไงบ้างคะ การจะเข้าไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง ในแง่ของจิตใจนั้นเนี่ย หลายๆคนเข้าใจผิดค่ะว่าเข้าไปแล้วจะไปพูดให้เขาสบายใจ แต่แท้ที่จริงแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าคือเข้าไป
อืม
ถามไถ่จากเขา ให้เขาได้พูด เราเป็นผู้ฟังที่ดี
เราไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหมคะ
แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะอ๋อ
การเป็นผู้ฟังที่ดีของเราจะทำให้เขาสบายใจ
อา
มากกว่าการที่เราจะไปให้ข้อมูลหรือไปแนะนำต่างๆเพราะว่าหลายๆคนที่ตกอยู่ในความเครียดนั้นเนี่ยเป็นเพราะความคิดมันโกลาหลอลหม่าน
อืม
สับสนไปหมดด้วยความกลัวสิ่งนั้นความเกรงสิ่งนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่รู้สึกสับสนตรงนี้เนี่ยจัดระเบียบไม่ได้ในที่สุดก็เลยกลายเป็นความวิตกกังวล ถ้าสมมติว่าเราเข้าไป
อืม ค่ะ
สร้างความรู้สึกสบายใจให้เขาความรู้สึกผ่อนคลายให้เขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นที่ไว้วางใจได้
อือฮึ
เราฟังแล้วเรารักษาความลับได้นะถ้าเป็นสิ่งที่ไม่พึงจะเปิดเผยกับใครเราก็จะให้เกียรติเขาเก็บความลับนั้นให้กับเขาเราเป็นคนที่พร้อมรับฟังในทุกๆเรื่อง
อืม ค่ะ
เราไม่ตัดสินเขาไม่ต่อว่าเขาเวลาที่เขาพูดอะไรที่อาจจะรู้สึกไม่เข้าท่าเป็นคนไม่ดี
อืม <chuckles> เราอาจจะไม่เห็นด้วยเราก็ไม่ต้องพูดอย่างงั้นอืม
อะไรอย่างนั้นค่ะทำให้เขารู้สึกว่าจงสบายใจ
อา
อยากให้เขารู้สึกสบายใจที่จะได้บอกเล่าให้กับเรานะคะ
ค่ะ
ถ้าสัมพันธภาพที่ดีเกิดขึ้นความไว้วางใจเกิดขึ้นแล้วคนคนนั้นเนี่ยผ่อนคลายนี่ก็เรียกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งละความเครียดหายไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
แล้ว อ๋อ คุณหมอคะนอกเหนือจากเราผ่อนคลายแล้วก็ความเครียดหายไปครึ่งหนึ่งถ้าหากว่าเราอยากให้เขาเปรียบเสมือนอะนะคุณผู้ฟังลุกขึ้นมาได้หรือว่าให้เขามองหาทางออกไม่อยากให้เขานั่งจมอยู่กับ ปัญหาเนี่ยมันมีวิธีการสื่อสารยังไงบ้างไหมคะที่จะแบบ
อืม
<tsk> ชวนเขาลุกออกมาเถอะอะไรเงี้ย
ค่ะ นี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยพอเขาผ่อนคลายแล้วหลายๆคนเนี่ยพอบ่นว่าโอ้เนี่ยฉันกลุ้มใจมากเลยเนี่ยร้องไห้ร้องห่มให้เราฟังด้วยซ้ำ
ค่ะ อืม ระบายออกมาอืม
ค่ะพอระบายออกไปปุ๊บเนี่ยครึ่งทางสำเร็จแล้วนะคะเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อความอัดอั้นตันใจคลายตัวลงหลายๆคนจะเริ่มมีมุมของความคิดที่มีเหตุมีผลมากขึ้นนะคะเรามีหน้าที่ช่วยส่งคำถามเออเคยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจะวางแผนอะไรได้บ้าง
อาค่ะ อืม อืม
เรื่องนี้เนี่ยคุณคิดว่าจะมีทางออกยังไงได้บ้างเขาอาจจะมีคำตอบที่ดูสับสนเหมือนเดิมนะคะ
อาๆค่ะ
อย่างนั้นดีไหมอย่างนี้ดีไหมแต่ระหว่างที่เขากำลังตอบเนี่ยเขาจะค่อยๆใช้ดุลยพินิจของตัวเอง
อืม
พูดทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วก็ช่วยเขาเอาความมีสติของเราเนี่ยค่ะลำดับจับเรื่องนี้มาชนเรื่องนั้นว่ามันเหมาะสมสอดคล้องกันไหมมันน่าจะตอบโจทย์เขาได้ไหมนะคะ
อืม ค่ะ
จับประเด็นแล้วก็สรุปให้เขาฟังว่าเนี่ยตั้งแต่ที่เธอเล่ามานะมันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น หลายๆทางเลือกที่ว่าเนี่ยคิดว่าแต่ละอันเนี่ยจะมีข้อดียังไงมีข้อเสียยังไงแล้วอันไหนน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดณเวลานี้อันไหนเป็นทางเลือกสำหรับเวลาต่อๆไป
อือฮึ เราไม่ต้องเลือกให้เขาใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่เลยค่ะ
ไม่ต้องเลือกอืม
คนที่ จะรู้ว่าชีวิตตัวเองจะเดินหน้าไปยังไงคือเจ้าของชีวิตนั้นแต่แน่นอนค่ะว่าพอเขามีคู่สนทนาที่รับฟังปุ๊บเนี่ยเราเหมือนเป็นสติภายนอกที่ทำให้เขาเกิดสติภายใน
อืม ค่ะ
แล้วก็ทบทวนแต่ละลำดับขั้นตอนในชีวิตของตัวเองอย่างเหมาะสมได้ ซึ่งตรงนี้ต่างจากที่หลายๆคนเข้าใจผิดกันนะคะ
อืม
หลายคนเข้าใจผิดว่าเข้าไปถึงปุ๊บเอา
ค่ะ
ทางออกสำเร็จรูปไปบอกทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้นทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้นะคะ
อาใช่ๆเคยเห็นเคยเจอกันอยู่
ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ ซึ่งเจ้าของชีวิตอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่
ค่ะ อืม
คนแนะนำไม่เข้าใจเขาเลย
อา
แล้วก็ในที่สุดผู้ที่ถูกแนะนำก็จะรู้สึก ปฏิเสธการช่วยเหลือ แล้วก็ยิ่งกลับไปด้วยความเครียดมากกว่าเดิม
อา
คนอยากช่วยก็ผิดหวังว่าโอ้โหฉันอยากจะช่วยเธอทำไมเธอไม่ฟังฉัน
อืมค่ะ
เจ้าเด็กดื้อ เจ้าคนดื้ออะไรทำนองนี้
ต้องช่วยให้ถูกวิธีการด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่แล้วค่ะ ค่ะนั้นโดยสรุปเนี่ยก็อยากจะเรียนว่าอันแรกคือสร้างความสบายใจให้เขาก่อน ให้เขามั่นใจในความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ค่ะ
อันที่สองคือเปิดโอกาสให้เขาบอกเล่าถ่ายทอดความรู้สึกนะคะ
อืม
เราเป็นผู้ฟังที่ดี อันที่3ก็คืออาจจะตั้งคำถามเขาบ้างว่าทางเลือกนั้นได้แก่อะไรบ้าง
ค่ะ อื
ตรงนี้อาจจะมีการให้ข้อมูลประกอบบางเรื่องอาจจะรู้
ม
เช่น
ค่ะ
สมมติว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะค้าขาย ถ้าเรามีประสบการณ์ในการค้าขาย
อืมๆ
อาจจะให้ข้อมูลได้ อ๋อ คนจะค้าขายต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
อา
เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของการให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ อืม
แต่ไม่ใช่คำชี้แนะคำสั่งสอนนะคะ
อา
เป็นการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเขาเพิ่มเติม
ค่ะๆ
แล้วก็ชวนให้เขาลำดับความคิดการตัดสินใจนั้นๆ แล้วก็เลือกทำซะนะคะ
อืม
หลายๆคนพอผ่านกระบวนการแบบนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกได้เลยว่าอุ้ยเนี่ย คุณช่างเป็นที่ปรึกษาที่ดีของเรา
โล่ง
เป็นผู้ช่วยเหลือที่ดีของเรานะคะ
อืม ค่ะเรื่องของคนที่เขาประสบปัญหาค่ะคุณหมอแล้วบางทีหาทางออกไม่ได้จริงๆพอหาทางออกไม่ได้จริงๆก็พลอยทำให้คิดสั้นนะมีหลายเหตุการณ์แล้วก็มีอยู่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ปุ๊กยังมีความรู้สึกว่าโอ้เสียดายคือบางครั้งไม่ใช่แค่เขาคนเดียวค่ะคุณหมอเขาแบบ พาครอบครัวไปด้วยค่ะซึ่งเราก็บอกว่าโอ้โฮมันน่า
ค่ะ
จะแก้กันได้นะมันน่าจะ ป้องกันห้ามกันทันแต่ต้องถามคุณหมอนะว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการจับสัญญาณ ว่าคนคนนี้โอ้โฮวิกฤตแล้วได้ยังไงบ้างไหมครับคุณหมอคะ
ค่ะแหมจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยคำว่าสัญญาณจะมีตั้งแต่สัญญาณที่ส่งมาแต่ไกลส่งมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะอย่างเช่นคนที่มีความสุ่มเสี่ยงนะคะ
อา อ๋อ อาค่ะ
กลุ่มคนที่มีความสุ่มเสี่ยงก็อาจจะเป็นแน่นอนค่ะโรคซึมเศร้าอันนี้เป็นสิ่งที่มีคนพูดถึงกันเยอะคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามีอาการกินไม่ได้นอนไม่หลับมองอะไรก็แย่ไปหมดนะคะท้อแท้ไม่มีสมาธิไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไรเลย
อืม ค่ะ อืมอืมค่ะ อืม
แล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยเรียกว่าแย่ลงทันทีนานเกินกว่า2อาทิตย์แล้วก็จมจ่อมอยู่แบบนั้นกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายสูงกว่าใครๆกลุ่มอื่นๆก็อาจจะเป็นผู้ที่เจ็บป่วยเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นการเจ็บป่วยเรื้อรังที่ดูเหมือนว่า
อะฮะ
มีคุณภาพชีวิตที่เลวร้ายกลุ่มของคนที่โดดเดี่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่โดดเดี่ยวทั้งหลายชีวิตดูเศร้าหมองไม่มีความหวังกลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงเห็นมาแต่ไกลแต่กลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ก็คือคนที่เริ่มมีความคิดฆ่าตัวตายละ นะคะ
คนที่เริ่มมีความคิดฆ่าตัวตาย
แล้วก็จริงจังกับความคิดนั้นค่ะ
ค่ะ
เช่นคิดวนเวียนอยู่กับความตาย แล้วก็เริ่มวางเป้าหมายในการทำสิ่งนั้นจริงๆ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาคิดวนเวียนเกี่ยวกับความตายกันอยู่ครับเพราะบางทีเขาคิดอยู่ในสมองเขาอะค่ะคุณหมอเราจะเข้าไปรู้ได้ยังไงอะ
ค่ะ ค่ะ บ่อยครั้งที่คนคิดแล้วมักจะต้องแสดงออกด้วย
ค่ะ อา
การแสดงออกนั้นอาจจะมีตั้งแต่พฤติกรรมที่ด้วยความที่ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วก็เลยไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครไม่อยากคบค้ากับใครแยกตัวนะคะการแยกตัวการอยู่อย่างโดดเดี่ยวยิ่งขึ้นกว่าเดิม
อืม อืม ค่ะ
หน้าที่การงานไม่สนใจแล้วความสัมพันธ์กับใครก็ไม่ค่อยจะใส่ใจด้วยเพราะว่าไม่มีความหวังบนโลกใบนี้อีกสักเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือพฤติกรรมอันที่เราเห็นได้ชัด
โอ้ ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือพฤติกรรมที่แสดงออกในแง่ที่เกี่ยวข้องกับความตายมากขึ้นเช่นพูดถึงโอ้เอ๊ะถ้าตายไปแล้วถ้าตัวเขาคนนี้ตายไปแล้ว
อือฮึ
เรื่องนั้นจะเป็นยังไงนะเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะ
อ๋อถ้าเริ่มพูดอย่างงี้นี่แสดงว่าคิดแล้วเริ่มคิดอา
ค่ะ รำพึงรำพันถึงความตายแล้วค่ะหรือว่าเอ๊ะตายแบบไหนถึงจะสบายตายแบบไหนถึงจะสะใจตายแบบไหนคนคนนั้นถึงจะรู้สึก
อุ๊ย
คือเริ่มเอาความตายของตนเองไปผูกกับสิ่งที่จะตามมา
ปุ๊กเคยได้ยินเขาพูดว่าถ้าไม่มีฉันสักคนน่ะก็คงดี ทำนองนี้ได้ไหมครับเคยมีคน
ค่ะ อันนี้เป็นสัญญาณแผ่วๆซึ่งอาจจะต้องเก็บประกอบกับสัญญาณอื่นๆด้วยถ้าไม่มีฉันสักคนก็คงจะดีแล้วก็เริ่มคิดหาวิธีการว่าจะตายแบบไหนอันนี้จะสัญญาณจะแรงขึ้น
อ๋อ อือฮึ อื มๆ อา
แล้วก็อาจจะเริ่มมีการไปมองหาเชือกไปมองหาอาวุธไปมองหาหยูกยาสารเคมีต่างๆหรือบางทีมีการค้นหาข้อมูลนะคะ
อา อืมใน
อย่างถ้าปัจจุบันเนี่ยก็
ค่ะ
search ใน Google
โอ้โฮ
หลายคนพอไปเปิดคอมพิวเตอร์ดูอุ้ยตายละมีประวัติของการ
ค้นหาข้อมูลพวกนี้อ๋อ
ค้นหาข้อมูลเหล่านี้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วก็แรงขึ้นมากไปกว่านั้นคือสะสมค่ะเริ่มไปซื้อแล้วค่ะ
คุณหมออือฮึ อ๋อ
ซื้ออุปกรณ์เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยจบชีวิตลงมาเตรียมตัวอันนี้สัญญาณแรงมากค่ะ
อุปกรณ์อื ม ค่ะ อา คุณหมอคะระหว่างสัญญาณที่คุณหมอเล่าให้ฟังอะนะคะท่านผู้ชมบางคนบอกว่า <tsk> ไม่แน่ใจบางทีเหมือนกับเขาประชดหรือเปล่าประเภทอารมณ์น้อยใจแกล้งทำหรือเปล่าซึ่ง
ค่ะ
บางทีก็เหมือนกับแกล้งทำมากกว่ามั้งคุณหมอเขาเรียกร้องความสนใจเราหรือเปล่ามันแยกกันออกไหมคะมัน
อืม ค่ะ คำว่าแกล้งทำเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาแกล้งวิธีอื่นๆนะคะแกล้งแบบว่าแกล้งเอาของไปซ่อน <laughs> แกล้งไม่ทำกับข้าวให้กินอย่างเงี้ยมันเป็นการแกล้งที่เราอาจจะมองเห็นเป็นมุมของความแกล้งได้แต่ถ้าแกล้งทำเป็นว่าจะตายเนี่ยนะคะ
อา อือฮึ
การเรียกร้องความสนใจซึ่งขออนุญาตเปลี่ยนคำใหม่เป็นการร้องขอความเห็นใจและความเข้าใจนี้
อืมอื มๆๆ อย่างงี้
เราต้องทำอะไรสิ่งแวดล้อมต้องดูแลกันนิดนึงแล้วเพราะการแกล้งในรูปแบบนี้ไม่ควรดำเนินต่อไป
อา
นะคะ คนคนนั้นควรจะรู้ว่า
แล้ว อืม
แกล้งแบบนี้ไม่ได้ และการแกล้งแบบนี้สะท้อนให้เห็นว่าคนคนนั้นมีความทุกข์ใจอย่างยิ่ง
ค่ะ
ความทุกข์ใจนั้นควรจะได้รับการคลี่คลายโดยตัวเขาเองหรือคนรอบข้างอย่างเหมาะสมค่ะ
อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่เราเคยได้ยินนะฮะคุณหมอท่านผู้ชมครับประเภทที่เห็นใครที่เขามีอาการหดหู่สิ้นหวังแล้วก็บ่นพร่ำเพ้อว่าไม่อยากอยู่เนี่ยแล้วก็บางคนบอกเกลือต้องจิ้มเกลือถ้าเป็นทำนองนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเลยอ้าวอยากตายตายเลยจะเอาวิธีไหนคือบางคน
อือฮึ อือฮึ
เลือกที่จะใช้ไม้แข็งในการตอบกลับไปอันนี้ควรไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ หลายคนบอกว่าทำอย่างนี้แล้วได้ผล แต่จริงๆแล้วคำว่าได้ผลคืออีกฝ่ายหนึ่งอาจจะได้สตินะคะ
เออจริงเหรอคะ ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนใจ
อืม
อันนี้มีเหมือนกัน แต่น้อยกว่าที่เป็นอันตราย
โอ้งี้ก็เสี่ยงสิคะ
คือเราช่วยได้นิดนึง แต่เราทำให้ตายเร็วขึ้นอีกหลายคนค่ะ เสี่ยงค่ะ เป็นวิธีการที่เราไม่แนะนำไม่สนับสนุนนะคะ ในทางกลับกัน
อืม
วิธีที่ไม่ใช่หนามยอกเอาหนามบ่งนะคะ แต่เป็นวิธีที่นุ่มนวลกว่านั้นก็คือโอ้ถ้าพูดถึงความตายแสดงว่ามีความทุกข์มากจริงๆ
ค่ะ อะฮะ ใช่
ไหนลองบอกเล่าซิถ้าสมมติเขาบอกเล่ามากมายแล้วพรั่งพรู แล้วก็ซ้ำๆด้วยถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนวิธีการบอกเล่าเป็นวิธีเขียนก็ได้
อืม
แสดงออกด้วยภาพวาดภาพเขียนอะไรต่อมีอะไร แล้วก็ให้ความสนใจในทิศทางที่เป็นบวก คือถ้าสมมติว่าเรารอให้เขาร้องไห้แงแง
อือฮึ
โวยวายแล้วค่อยมาสนใจ
ค่ะ
เขาก็จะใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเราปล่อยให้เขาพูดถึงความตายแล้วถึงจะมากอดเขา เขาก็จะพูดถึงความตายไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เราต้องบอกเขาให้เขารู้ว่าเราใส่ใจในความรู้สึกของเขา
อือฮึ
แต่การร้องขอความรัก การร้องขอความเห็นใจนั้น
อือฮึอือฮึ
ใช้วิธีอื่นที่สร้างสรรค์ เช่นบอกเราตรงๆ
อืม
เช่นชวนเราทำกิจกรรมที่เหมาะสม
อืม
แล้วเราให้ความรักณเวลานั้น
ค่ะ
เขาก็จะแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น คุณปุ๊กนึกภาพออกใช่ไหมคะ
เออค่ะๆๆ
ค่ะถ้าปล่อยให้ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วให้ความสนใจพฤติกรรมไม่ดีนั้น มันจะยิ่งซ้ำแล้วซ้ำอีก
อา
เราต้องเปลี่ยนมาเป็นพฤติกรรมดีแล้วเข้าใจกันค่ะ
ใช่ อะฮะ แล้วอย่างบางครั้งเวลาเราเห็นคนที่มีอาการที่คุณหมอว่านะสิ้นหวังคิดสั้นอยากฆ่าตัวตายทำนองนี้เราบอกไปไปวัดกันดีกว่าไปโบสถ์กันดีกว่า
อือฮึ
ไปนั่งสมาธิอันนี้แบบหนึ่งก็อีกแบบหนึ่งไปไปเที่ยวไปดิ้นกันให้สุดๆไปกินเหล้ากันดีกว่าทำนองนี้วิธีการเหล่านี้ที่นำมาเสนอคนที่เขากำลัง
ค่ะ ค่ะ
ทุกข์ใจหรืออาจจะคิดสั้นควรใช้หรือไม่หรือว่ามีเทคนิคยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ หลายอันดีมากค่ะ ยกเว้นอันที่บอกว่าไปกินเหล้าดีกว่า
<chuckles> อันนี้ไม่เอาอ่ะอันนี้ไม่ควรไม่ควรไม่ควร
<laughs> อันนี้ไม่ดีค่ะเพราะว่าการไปดิ้นกันดีกว่า
อ่า
มันก็ได้ระบายออกทางแง่ของร่างกายใช่ไหมคะ
อาอาอะฮะค่ะ
หรือว่าไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราผ่อนคลาย
อืม
หยิบตัวเองออกไปจากปัญหาซะบ้าง เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมบ้างหลายๆคนจะรู้สึกคนข้างกายที่พาไปเที่ยวพาไปดิ้นเนี่ย
อา ค่ะ
คือคนสำคัญและกิจกรรมก็ทำให้เราผ่อนคลาย แต่การไปกินเหล้าหรือการใช้สารเสพติดทำให้ความยั้งคิดลดลง
ชวนได้ใช่ไหมคะชวนอย่างงี้ไปได้ อืม
เหตุผลยิ่งลดลง ทีนี้เรื่องของความนึกถึงความตายเป็นเรื่องของอารมณ์อะเนาะมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติ
ส่วนที่เหลือพอได้อยู่
เหรอคะแบบไปไปลองกัญชากันดีกว่าจะได้แบบ
ค่ะ <laughs>
กลุ่มๆอะไรเงี้ยจะได้คลายความเครียดจะได้ไม่ต้องไปจำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อะไรอะไรที่เกี่ยวข้
ควรไหมคะ สันทนาการชิล
องกับการทำให้สติสัมปชัญญะลดลงอย่างนั้นเนี่ยไม่ควรทำนะคะเราควรทำให้เขามีสติมากขึ้น
ๆอ๋อ อืมอืม
ผ่อนคลายก็ผ่อนคลายแบบมีสตินะคะ
เพราะเดี๋ยวเขาส่างขึ้นมามันก็ทุกข์เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ ค่ะปัญหาอื่นจะรุมเร้าเพราะขณะที่แบบไม่ค่อยได้สติไปทำอะไรไว้ก็ไม่รู้นะคะ
อา
ทีนี้พอเราดึงเขาออกไปจากปัญหามันเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวอะค่ะเรียกว่าหลีกหนีปัญหาเท่านั้นเองไม่ได้แก้
อือฮึ ใช่
แต่ว่าการเผชิญกับสถานการณ์ที่กำลังกดดันเขาอยู่อย่างมีสติแล้วก็มีเหตุมีผลเนี่ยก็ค่อยๆชวนกันทำไปรวมถึงว่าถ้าเขารู้สึกมันหนักหนาจริงๆจะให้เขาทนอยู่อย่างเดียวนี้ไม่ได้
ค่ะ อืม
หลายๆกรณีเนี่ยความคิดฆ่าตัวตายจำเป็นต้องบำบัดช่วยเหลือโดยผู้เชี่ยวชาญ
พาไปพบจิตแพทย์ใช่ไหมอืม
ใช่แล้วค่ะถ้าเขามีความคิดจริงจังในเรื่องของการฆ่าตัวตายไม่ใช่พูดแบบ คิดเหมือนกันแต่ว่าไม่ทำหรอกเพราะว่ายังรักคนนั้นยังเห็นคุณค่าของชีวิต
อืมๆๆๆ
อย่างนี้เราชวนให้เขา ตั้งสติแล้วก็เดินหน้าต่อได้แก้ปัญหากันไปนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติเขาคิดว่าโอ้คิดแล้วก็แทบจะยั้งตัวเองไม่ไหวแล้วนะคะคิดเรื่องนี้หนักมากคิดตลอดเวลากรณีอย่างนี้เนี่ยต้องบอกให้เขารู้เลยค่ะว่าชีวิตของเขามีความหมายแล้วเราก็เป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกนี้มาก
อืมๆๆ ค่ะ
ถ้าเขาถึงขั้นเตรียมการมอบมรดกแล้วทำพินัยกรรมเรียบร้อยเตรียมแจก
อา สั่งเสียแล้ว
อะไรอย่างนี้กรณีแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยตรงนี้
ค่ะ
เราเคารพการตัดสินใจ เราเคารพในความรู้สึกนั้นแต่ขอให้เขาได้เจอกับผู้เชี่ยวชาญ
อืม อือๆ
เพื่อที่ว่าจะได้ลองหารือกันอาจจะมีคำตอบอาจจะมีทางออกที่ดีซึ่งเมื่อเปลี่ยนมุมมองแล้วเขาอาจจะมีชีวิตนี้ที่เรียกว่ามีความสุขมีความสดใสมากขึ้น
อือฮึ
ก็จูงมือกันไปพบกับคุณหมอพบกับจิตแพทย์นักจิตวิทยาเพื่อที่จะได้ดูแลกันนะคะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นความลับเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าอายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ
อือฮึอืม
เราเคยศึกษากันว่าความคิดที่แวบเข้ามาว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วอยากตายเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนได้เยอะมากเพราะฉะนั้นการจะขอคำปรึกษาจากใครสักคนไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
อือฮึ ค่ะ
ความคิดแบบนี้เกิดกับใครก็ได้และทางออกแบบนี้ก็จะง่ายมากถ้าหากว่าเราเดินไปหาคนที่ช่วยเหลืออย่างถูกทางค่ะ
แล้วก็จะได้ทำให้เราเนี่ย ปลอดภัยนะคะปลอดภัยจากความคิดชั่ววูบนะดิฉันขออนุญาตใช้ความคิด
ค่ะ
ใช้ว่าเป็นความคิดชั่ววูบมากกว่าเพราะว่า
ค่ะ จะมีทั้งชั่ววูบหรือว่าเป็นคิดระยะยาวก็แล้วแต่
อืม เออ
การฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออกเลยนะคะ
อือฮึ
เราคนที่อยู่ในความทุกข์เนี่ยมักจะเข้าใจว่าพอทำแบบนี้แล้วทุกอย่างจะจบแต่ไม่
ไม่จบไม่จบ
ปัญหาที่เป็นปัญหาก็ยังดำเนินต่อไปค่ะ
ค่ะ สู้แก้ปัญหาดีกว่านะคะไม่ต้องไปคิดสั้นเพราะนั่นไม่ใช่ทางออกของปัญหานะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตค่ะแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณปุ๊กนะคะ